ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ທຸກທ່ານ ເຂົ້າມາຮັບຊົມຊ່ອງສາວສຸຍ บ่าวใจເດີ້. ປາດ ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາປ່ຽນບັນຍາກາດ ລົງຄອງເລາະຫາປາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ເຮົາຊິມາລາກອວນເນາະພີ່ນ້ອງ ກະມານຳທີມງານເຂົາເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ເຮົາບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອ ເຮົາກໍລອງມາຄັ້ງແລກພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິລອງເບິ່ງເນາະ. ພໍດີຂ້າມ ຕົງຂ້າມກັບຊານຸມານພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບວ່າແນມເຫັນກັນແລ້ວນະ. ພີ່ນ້ອງ ອໍ ນ້ຳຈະຂຸ່ນຈັກໜ່ອຍເນາະ. ນີ້ທີມງານເຮົາພີ່ນ້ອງ ທີມງານເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ກຳລັງຕຽມໂຕກັນພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ຊິເປັນພໍ່ນ້ອງກ້ອງພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດ.
ເອີຍ ເອັມກູ
15 ປີນກັບບໍ່? 15 ປີນກັບ
ທຳນອງນັ້ນແຫຼະ.
ພີ່ນ້ອງ
ເອົາ ຍົກໃສ່ບ່າຊິແບກ
ເອົານັ້ນບໍ່? ໄປພີ່ນ້ອງໄປ ລົງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລົງເຮືອແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ລົງເຮືອແລ້ວ ມື້ນີ້ກະວ່າເດິກພຸ້ນລະຈັ່ງຊິໄດ້ຮອດເຮືອນພີ່ນ້ອງ.
ເກັບຖັງອັນນີ້ບໍ່ຄືນນີ້ນະ? ບໍ່ ດຽວ ເກັບຖັງອັນນີ້ຄືນນີ້.
ອໍ ສານ້ຳສະນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ບໍ່ອວນນີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ຄືຢູ່ທາງຫຼັງແຫຼະ ກິນເຂົ້າກັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຫິວເຂົ້າວ່າຊະ.
ອອກເຮືອ ອອກເຮືອ ທ່ຽວນ້ຳ.
ຂຶ້ນ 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 ປາຂຶ້ນ.
ໄຕເຮືອພີ່ນ້ອງ. ເອີຍ ເຮົາບໍ່ຄືນັ່ງແຫຼະ ຜູ້ດຽວຢູ່ເທີ.
ອອກກໍໄດ້ນະ.
ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປ ໄປ ໄປນະ. ອຸ້ຍ ອອກແລ້ວ ອອກເຮືອແລ້ວ. ປາດໂທ້ ຢູ່ທາງໜ້າພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ.
เออ เอาไปไว้วิทย์น้ำ
โอ้ย เหม็นฝาเด้
ออกเรือแล้วพี่น้อง
ลูกยาอูดกูอยู่ทางหลังก่อน
เอาตามสบาย
ไปเอาอันนั้นเว้ย
มาใส่
เห็นบ่ ตื้อ
เดี๋ยวโทรหา
เอารถคนใดไปแก่เอาเฮืออยู่ห้วยเจียว
โอ้โห
เฮือพายนะ
เขาท่าอยู่ดอก
พายมาไว้
เตรียมเครื่องให้ทอด
มาใส่จักรน้อย เฮาแล่นแถวหนอง ตึกปลาแถวหนอง
พี่น้องไปเบิ่งกันว่าสิได้ปลาหลายบ่พี่น้องเนาะ โอ้ย เจริญหูเจริญตาบ้านเฮาพี่น้อง จอนพี่น้อง
ว่าคือเขาแกงหอยไว้ตามตบอยู่ ตบอยู่ โอ้ย แม่นสิบักตู
มาแล้วลำเลย
โอ้ย แม่เฒ่า ต้มไก่มันเข้มๆ นิดหนึ่งเสียวลงวัด แซ่บคือแกงกะทิเล็กให้ได้ว่ะ ลงไปย่อย่อบ่กินแล้วต้มไก่
เออ มัน
แกงหอยแหละ
มันเข้มบ่
แกงขี้เหล็กนี่แหละ
เออ เด้ แกงต้มไก่แซ่บกว่า
มันได้หลาย
มันได้แล้ว เข้าหัวเลย เมาขึ้นมาคือเก่า
พี่น้อง ปลา พี่น้อง ได้ปะ ปาดโธ่ บาทแรก บาทที่ โอ้ย 3 บาทนี่เลยเนาะ
2 บาท 2 บาท
2 บาทพี่น้อง ปาด เอาเลย
2 บาทอยู่นี่
โอ้ย ปลาพี่น้อง
เขาบอกเลยอยู่ในป่า
โอ้ เกือบ นึกว่าได้ซ้ำหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
หม้อหนึ่ง ถังหนึ่งใส่แล้วนะ
โอ้ ปลา
ถังที่สองนั่น ถังหนึ่ง
โอ้
จิน้อยเฮ็ดก้อยกิน
ปลาโธ่พี่น้อง ถ่ายกินก้อยพี่น้อง
เฮ็ดก้อยบาดนี่
เฮ็ดก้อยบ่บาดนี่
อุ้ย น้ำ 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 โอ้ย
เรื่องของมึง
ขึ้นแล้วก่อนจักบาทเด้อ พี่น้อง
ก็จะแหย่ละเคยกูเข้าน้ำ
เห็นว่าเป็นผู้น้อยแล้วก็ได้
แกะอวน
ใช้บ้านเรากูบ้านเนี่ยเอามา
พี่ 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 ดึงอวนแนวนี้ได้พี่น้อง เออ ถ่ายคลิปกับข้าวหนึ่ง เออ สาวอวนนะพี่น้อง ไปสาวอวนเฮาก็ได้
มันบ่แม่นสาวอวน อันนี้บ่าวอวน
บ่าวอวน เข้าป่าได้พี่น้องเอ้ย ไปแล้วจังเบิ่งใหม่พี่น้องไป พี่น้องกลางคืนเลย ซอยจ้ำพี่น้อง ปลาสดๆ พี่น้อง
โอ้ มันก็ได้อันนี้เนาะ
พี่น้องเลย เฮ็ดจ้ำ
เอาแบบเป็นโตเลยได้
กินแบบนี้นั่นเลยเนาะพี่น้อง
ขี้มันเด้
ป้อนเข้าคองข่อยหั่น
อันนี้ได้ เอาเลย
เออ ผักหมก โอ้ย
เออ ป้อนเข้าคองข่อยนั่น
มาเลย อยากได้อันโต 7 เซน อันความยาวเท่าใดก็
50 50
50 เซนบ่ เออ 50 เซนน่ะ พันหาเบิ่งแม่พัน
บ่มี
เฮ้ย แม่นแล้ว น้ำหนักมันอยู่เทิงโล
โอ้ ก็เป็นยังจับ
มันอยู่ต่ำ
ของเขาพุ่นบ่มีนั่น บ่ โอ้ย
ยังเดียวนะ
บักอันนั้นบอก
อ๋อ ยังไว้ใส่คองให้
ตรงนี้สิเป็นปิ้งพี่น้องเอ้ย เอาเชียร์นะ โอ้ย ได้กะโป้มาพี่น้อง
แค่ตบปลาทราย
โอ้
แก่
เผาซะก่อน
ตบปลาทรายนี่แค่ไฟสนะ
ปิ้งก้อยเซยบ่
คันอยู่บ้านนี่ผักหมก โอ้ย แซ่บคือหยัง
ยังเขาบ่พอกิน
เถียงลีโอ
อันนี้สิเป็นปลาหยังเกาะ ปลากระโทงบ่ โอ้ ปลากระโทงพี่น้อง
พ่อเฒ่าเข้าไปข้างในบ่นี่
จี้เอาน้องก็มีบ่
มันหลุดออกมาจากไม้
เออ หลุดออกจากไม้
พ่อเฒ่าไปไส
เขี่ยวมาเลยได้ถ่านบัดนี้ ไปจับเอาเลยพี่น้อง กะโป้
ได้ฮับมัน
ตอนนี้กำลังปิ้งกันอยู่พี่น้อง
มาลายมึงจับมือเพิ่นยักใส่อยู่เมื่อคืนนี่ บักอันนี้ มึงว่ากูบ่เห็นบ่ กูอยากชั่วอะไรมึง เกรงใจกูได้ไหม กูบ่ได้ใกล้เขาน่ะ
กูลงมานี่เด้ซั่นน่ะ กูหึนคือกัน กูอยู่เฮือน
พี่น้องเอ้ย แล้วแล้วบ่นี่ ป๊าด น้องแล้วเลย
ได้ตับมันก็เทิงบีพร้อม ห่วงละ 5 บาท ห่วง
ปล่อยไป
พอซื้อ
ซื้อ น้องบ่เห็นหุ่งเด้อ มาพี่น้องกินซิมก่อน
ไปนำสาวสกล
ครับ ที่มันนี่เอาไปหมด
ปลาสดน้ำทั้งพี่สดโลด
เรื่องชิ้นเรื่องคุยมันเขา
เป็นไดเถาะ จังนั้น กินแบบธรรมชาติพี่น้อง กินแบบมืดๆ กินแล้วก็สิลงแก่ต่อนะพี่น้อง ลงแก่ไปเรื่อย
ผู้สาวอ่ะ ไปบ่อายไปกิน
ๆ จนพอกินว่าซั่นซะเนาะ จังสิได้โกโฮม
กินคนมันเท่านั้นได้ว่าข่อยนี่ว่ะ
แล่นมีแต่ 120 120
แนวมามัดนะแม่เสียง
ทางเขามันดี ทางบ้านเฮา
เจ้ล่ะ กล้วยนะ ไปพี่น้องไปเบิ่ง ได้เห็นกะโป้อีกแล้วพี่น้อง อันนี้บ่อยู่ไสเด้อพี่น้อง อยู่หัวดอน อยู่ดอนพี่น้องเอ้ย ลงมาในดอนในหม่องเถียงเขาเจ้าพี่น้อง มีเถียงเซยได้เขาเจ้านอนได้ตะกี้เนาะ ครับ
นอน
เออ มืดแน่พี่น้องเอ้ย
จับไหมเจ้า กล้าจับนะ
อ๋อ ไต่ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นนี่นะ ขึ้นนะ มืดพี่น้อง เวียนแล้วตัวหนึ่ง โอ้ย มืดพี่น้องเอ้ย เวียนแล้ว อันนี้สิเป็นเหลือกินพี่น้องเอ้ย เหลือกินพี่น้อง แต่ว่าโตบ่ใหญ่ดอก โอ้ แต่ปลาปักเป้าก็มีเด้พี่น้องเอ้ย ในไสแหละ ต้มบ่ ปลาปักเป้าต้มบ่
ต้ม
โอ้ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้แล้วเฮาสิกินปลาปักเป้าพี่น้องเอ้ย เออ ปลาปักเป้าเฮาต้มพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลากระโทง
สัตว์ประหลาดก็มี
อันนี้สัตว์มัวอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> หลายขนาดพี่น้อง บ่แม่นว่าปลาโธ่ อันได้เยี่ยงเบิ่งหน้าตาหุ่งพี่น้อง ได้บ่ได้
บ่ได้ถือหมากทุนมายิงเอา
ไปตีเอาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
มันต้องถือหมากทุนมาไล่ยิงเอาได้
ปลากำลังเริ่ม
คล้องคอกเอา
สุกพี่น้อง
ตัวบักอ่ะ
เอาเป็นบ่
มันอยู่ตามงา บ่เฮ้ย มันอยู่ตามงา
มันมี
หน้ากระปุกแก้วนี่
มันอยู่โลดได้
เก็บไว้ไหม หมดแล้วละลืมเลยนี่
นี่ นี่ นี่ปุกหนึ่งนี่ แก้วแล้วนี่
แก้ว แก้ว แก้วบ่ได้ออกมา ผ่านใส่กัน
แก้วนะ มันหูน้ำตากะคักเลย
จิบจิบจิบ สิเบิดก่อน
ใส่นี่นะ มันสิเบิดแล้วนะ เดี๋ยวนี้นะ เจ้าไปกินมันใช่ไหม
ไว้กูแก้หนาวนั่นแหละ
เด้อ ก็ยังน้อยเดียวนั่นแหละ
ก้อยบ่บาดนี่
โอ้ คันขาดน้ำมันคุณสั่งโชเฟอร์กราบกราบโลดได้เนี่ย
จิบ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 
กิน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 พี่น้องกิน หิวแล้ว
เสียงก้อยปันเฮาเฮ็ดนี่แหละนะ
บักชายโทรมาหากู แต่มึงบ่ได้โทรกลับหามันบ่
บ่ได้
มันน้อยใจกูหายมันวานนี่
หายไปยัง
หาย
เอาลงนะ
นี่กูเมา
เอาออกเข้านะ เอาออกเข้านะ จังขนาดนั้นนะ
มันเหนือระเบียบ
กินพี่น้อง
ลุกลุกลุก
เข้าแถว
หยิบออกก่อนนะ
ไปถ่ายตรงยืน
มีบ่วงเลย
กินพี่น้อง แต่ละคน
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
ลุกเอา มันเลยชั่วโมงแล้วจะหน่อยนี่ ไม่
โอ้ย ขึ้นยุบยับเลยพี่น้องเลย ไปเบิ่ง
นี่
มาเบิ่งตอนต่อไปเนาะว่าเป็นจังไดเนาะพี่น้อง
บ่แล้ว อันหม้อต้มนั่น